สวัสดีทุกคนตอนนี้เราจะมาถ่ายคลิปแกล้งไอ้เพชรกันนะ เพราะว่ามันใช้ให้โบไปเอาแป๊ปซี่ให้มันกินนะ เดี๋ยวเรามารอดูว่าจะแกล้งยังไงดี แล้วตอนนี้โบพาไปดูเพชรมันก่อนนะ ว่ามันทำอะไรอยู่ไปทุกคนเราไปดูกันว่ามันทำอะไรอยู่ นี่มันอยู่นี่นะทุกคน นี่นะทุกคนมันอยู่นี่นะ แล้วเราจะมาแกล้ง นะทุกคนของที่เราจะแกล้งมัน
Okay.
เราจะเอาน้ำแข็งใส่ไปในแก้วนะ น้ำแข็งใส่ไปในแก้วใส่ไปเลย ใส่ต่อจากนั้นเราก็เทไปแป๊บซี่ใส่ให้มัน ใส่ให้มันกิน ใส่ไปเลยนะ ใส่ไปเลย ทุกคนเราใส่แป๊บซี่ให้มันกินแล้วนะ แล้วเราก็จะเทน้ำปลาหยดใส่ให้มันเทไปเลยนะทุกคนเทไปเลย อืมคราวนี้แหละ จวด แล้วเราก็คนนะทุกคน <laughs> ใช้มือคนใช้มือคน คำว่าแกล้งอ่ะทุกคนอะไรมันก็ทำได้หมดแหละ นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปให้มันกินนะ ทุกคนได้แล้วนะ ที่เราแกล้งมันดูดู เดี๋ยวจะลองชิมดีไหม
Okay.
โหทุก สุดยอด ทุกคนตอนนี้มันอยู่ตรงนั้นนะ นี่นะที่เราจะเอาให้มันแต่เราจะเดินเอาไปให้มันกัน เธออะแป๊บซี่ที่เธอสั่ง
ขอบคุณครับ ถ่ายอะไรอ่ะ
ไปแล้ว นะคะอะไรเขาจะถ่าย TikTok เฉยๆ
ไปไหน
ไปถ่าย TikTok ไง ทุกคนแอบดูมันนะ มันยังไม่กินนะ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะกินไหม มันจะกินแล้วนะทุกคน มันจะกินแล้วนะ เอาแล้วครับ กินแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวมันเห็น
แหมใส่อะไรเนี่ย
อะไรเขาไม่ได้ใส่อะไรเขาก็แค่
ถ่ายอะไร
ถ่ายเฉยๆ ไปทุกคนเราจะไปหามันกัน
อืมมานี่เลยมานี่เลย
<laughs> อะไร
ใส่อะไรเนี่ย
ฮะ
น้ำปลาจ้ะ
อะไร เออเขาก็แค่หยดน้ำปลาเฉยๆ
โอ้
แค่หยดน้ำปลาเฉยเฉย
ใส่โคตรเยอะอะลองกินดิ
ไม่เอา ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
รสชาติเป็นไง
เค็ม เค็มชิบหายเลยเค็มชิบหายเลย
<laughs>
แกล้งใช่ไหมเนี่ย
เอาก็ใช้ใช้ให้คนอย่างโบไปเอาให้เองมันก็ต้องแบบว่าโดนอย่างนี้
ถ่ายอะไร
ก็บอกว่าถ่ายเฉยๆไง สุขใดเล่าจะเท่าแกล้งคนที่ใช้เรา
โดนคืนแน่ แกล้ง โบกับ
อย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอมมาเออไม่เคยกลัว
กดไลค์มาเลย โดนคืนเลย
ก็ไม่เคยกลัวครับ
ลองดูมา
อุ้ย ก็มาดิ
กินไหมล่ะกิน
ไม่
กินไหม
ไม่ ไม่
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ
กดดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิป เพื่อไม่พลาดคลิปที่เราจะเอาคืนนะครับ
Okay.
มาเหอะ
ลืมกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ลืมกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ